สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา เอ่อเรียนรู้เรื่องการจำลองสถานการณ์นะครับ โดยจำลองสถานการณ์ในโรงงานนะครับ ซึ่งโจทย์ของเราก็คือโรงงาน นะครับที่ผลิตสินค้าออกมา สอง ชนิดนะครับ โดยใช้เครื่องจักร สอง เครื่องนะครับ เครื่องจักร สอง เครื่องนะครับ โดยเครื่องที่ หนึ่ง ผลิตสินค้าชนิดที่ หนึ่ง ที่มีสีเขียวนะครับ แล้วก็เครื่องที่สอง ผลิตสินค้าชนิดที่ สอง ที่มีสีชมพูนะครับ โดยแต่ละเครื่องนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์ในการผลิตของเสียออกมานะครับ ซึ่ง ตัว เครื่องที่หนึ่งนะครับผลิตของเสียออกมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เครื่องที่สอง ผลิต ของเสียออกมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยสินค้าชนิดที่หนึ่ง แล้วก็ชนิดที่สองนะครับ ก็จะทำการเก็บสินค้าเข้าที่ชั้นวางนะครับ เข้าที่ชั้นวางนะครับ เข้าที่ชั้นวาง โดยแบ่งสินค้าแล้วก็ชนิดสินค้าอย่างอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สินค้าที่เป็นของเสียนะครับ ก็จะให้วางไว้ที่ ตัวคิวนะครับ ตัว พักคอยสินค้าอยู่ที่ข้างชั้นวางสินค้านะครับ ซึ่งตัวของเสียนะครับกำหนดให้มีสีแดงนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเริ่ม ในการจำลองสถานการณ์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ เราก็จะ เริ่มด้วยการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้โปรแกรม Flexsim สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในการ จำลองสถานการณ์สถานการณ์นี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานการณ์ในโรงงานเนาะ ในโรงงานที่มีเครื่องจักรสองเครื่องนะครับ ก็จะเริ่มที่ source นะครับ ก็ ทำการ เอาสินค้าเข้ามาในระบบนะครับ โดยใช้ source นะครับ แล้วก็วางเครื่องจักรทั้งหมด สอง เครื่องนะครับ ก็จะไปที่ processor นะครับ เครื่องจักร สอง เครื่อง ก็จะเป็น processor ที่หนึ่ง processor ที่สอง นะครับ เครื่องจักร สอง เครื่องนะครับ โอเคนะครับ ก็จะทำการเชื่อม A เข้าที่ เครื่องจักรเครื่องที่หนึ่ง แล้วก็เชื่อม A ไปที่เครื่องจักรเครื่องที่สองนะครับ โอเคนะครับ เพื่อให้ตัว item flow เข้าไปที่เครื่องจักรทั้งสองเครื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการตั้งค่านะครับ จากโจทย์นะครับที่บอกว่าให้สินค้าชนิดที่หนึ่งนะครับ มีสีเขียวแล้วก็สินค้าชนิดที่สองเป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูนะครับ โดยสินค้าชนิดที่หนึ่งผลิตจากเครื่องที่หนึ่ง สินค้าชนิดที่สองผลิตจากเครื่องที่สองนะครับ ก็จะไปที่เครื่องที่หนึ่งนะครับ เราจะไปที่ Trigger นะครับ เมนูด้านล่างนะครับ Trigger แล้วก็กดบวกนะครับ ไปที่ on process finish ก็คือเมื่อมีการ ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ process finish นะครับ โอเค ก็จะเกิดเมนู process finish ขึ้นมานะครับ ก็กดไปที่บวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไปที่บวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ Data แล้วก็ set label by percentage นะครับ โดยที่ set ตัว label by percentage นี้นะครับ ก็เครื่องที่หนึ่งนะครับ ก็จะให้ผลิตสินค้าชนิดที่หนึ่งออกมาที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะให้ผลิตของเสียออกมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เราจะตั้งที่ของเสียเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยของเสียนะครับ เราจะกำหนดเป็นชนิดที่สามนะครับเพื่อไม่ให้ซ้ำกับเครื่องที่สองนะครับถัดไปนะครับเราก็จะกำหนดนะครับให้สินค้าชนิดที่หนึ่งมีสีเขียวนะครับ กดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ไปที่ตัว Set Visual นะครับ ไปที่ Color by Case นะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกลงมา เราจะมีทั้งหมดสาม สองเคสนะครับ ในเครื่องที่หนึ่งก็คือเคสที่หนึ่งเป็นชนิดที่หนึ่งแล้วก็เคสที่สองเป็นชนิดที่สามนะครับ เคสที่หนึ่งก็จะให้เป็นสีเขียวนะครับ กด drop down ลงมา แล้วก็เลือกตัวสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวชนิดที่สามนี้เป็นของเสียนะครับ ที่เกิดจากเครื่องนะครับ ออกมาเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเราก็จะกดสีแดงนะครับ Color แล้วก็สีแดงนะครับ โอเคนะครับ ไปเซตที่เครื่องที่สองนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันเนาะอย่างเมื่อกี้เราตั้งโจทย์ไปเป็นตัวเครื่องที่สองนี้จะผลิตของดีออกมาที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ของเสียที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะไปตั้งที่ตัว trigger เหมือนเดิม on process finish นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเครื่องหมายบวกนะครับ set data data แล้วก็ set label by percentage นะครับ โดยเครื่องที่สองนี้จะผลิตสินค้าชนิดที่สองออกมาที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ของเสียจะออกมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์โดยกำหนดเป็นชนิดที่สามนะครับ แล้วก็กำหนดสีนะครับ ก็จะไปที่ Visual แล้วก็ set Color by Case นะครับ ครับ ต่อไปก็กดเครื่องหมายบวกลงมานะครับ ก็จะให้ชิ้นชนิดที่สองนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูนะครับ แล้วก็เซตชนิดที่สามนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ก็คือของเสียของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูนะครับว่าสินค้าออกมาเป็นของเสียหรือเปล่านะครับ โดยเอาคิวมารับสินค้านะครับ แล้วก็เอาเอาผมพอเป็นสองคิวแล้วกันนะครับสองคิว แล้วก็คลิกเชื่อม available port ไปที่คิวที่หนึ่ง แล้วก็ไปที่คิวที่สองนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ลองเชื่อม แล้วก็ลองรันดูนะครับ กด stop reset แล้วก็รันดูนะครับว่าสินค้าออกมา ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ก็ชนิดที่หนึ่งออกมาเป็นสีเขียวนะครับ ชนิดที่สอง ชนิดที่สองยังไม่เข้าเครื่องมาโอเค ชนิดที่สองออกมาเป็นสีชมพูนะครับ เราลองเร่งความเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ สินค้าเครื่องที่หนึ่งก็จะผลิตสินค้าชนิดที่หนึ่งออกมา แล้วก็สินค้า ชนิดที่สองก็จะผลิตที่เครื่องที่สองนะครับ โอเคนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีสีแดงโผล่มานะครับ ก็คือสินค้าที่เป็นของเสียนั่นเองนะครับ ซึ่งตามโจทย์นะครับ เราจะแยกสินค้า ที่เสียนี้นะครับ ไว้ที่ข้างชั้นวางนะครับ ข้างชั้นวางนะครับ ข้างชั้นวาง เดี๋ยวเราก็จะสร้างชั้นวางนะครับ ขึ้นมาเพื่อได้เก็บสินค้าสองชนิดนี้ แล้วก็เอาคิววางไว้ที่ด้านข้างของชั้นวางนะครับ แล้วก็ให้ คน ขนสินค้าทั้งสองชนิดนี้เข้าไปที่ชั้นวางสินค้า แล้วก็แบ่งประเภทกันอย่างชัดเจนนะครับ ก็จะ stop reset นะครับเดี๋ยวผมจะลบคิวสองคิวนี้ออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะไปที่ตัวเมนูของ warehousing นะครับ แล้วก็เลือก rack ออกมานะครับ ก็เป็น standard rack นะครับ โอเค rack ก็จะเป็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เราก็จะคลิกที่ rack นะครับ เราก็จะปรับแก้ให้เป็น rack ที่เราต้องการนะครับ อย่างตัวนี้ผมต้องการที่ rack ที่มี สาม ชั้นนะครับ สาม ชั้นโดยที่ไม่เก็บสินค้าที่ชั้นข้างล่างนะครับ ก็แล้วก็มี สาม คอลัมน์หรือ สาม bay นั่นเอง ก็ edit dimension นะครับ number of bay ก็จะมี สาม นะครับ ตัว level นะครับ ก็จะมี สี่ ชั้น รวมชั้นล่างสุดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็น สาม ชั้นแบบนี้ โดยที่เราจะไม่เก็บสินค้าไว้ที่ชั้นล่างสุดนะครับ ก็ ไม่เก็บสินค้าชั้นล่างสุดก็จะ คลิกสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ คลิกไปที่ storable slot นะครับ ก็กดติ๊กออกนะครับ ก็จะไม่มีการเก็บสินค้าไว้ที่ชั้นล่างนั่นเองนะครับ โอเค ก็เสร็จนะครับสำหรับการตั้งค่าชั้นวางนะครับ ก็เอาชั้นวางมาวางนะครับหมุนปรับแต่งนิดนึงนะครับ หมุนปรับแต่งนิดนึงผมจะหมุนให้มันหันหน้าเข้า เข้าตัวเครื่องจักรของเรานะครับ แล้วก็เราก็จะเอาคิว มาตัวหนึ่งนะครับ เมื่อมาเพื่อที่จะเก็บของเสียนะครับ ไปที่ข้างข้างชั้นวางสินค้านะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราจะให้สินค้านะครับชนิดที่หนึ่งนะครับที่เป็น port ที่หนึ่งเนาะของเครื่องที่หนึ่งนะครับเอาเข้าที่ชั้นวาง แล้วก็ชนิดที่สามที่เป็น port ที่สองนะครับให้ออกไปที่ คิวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชนิดที่หนึ่งนะครับเออชนิดที่สองนะครับของเครื่องที่สองให้เข้าไปที่ชั้นวางแล้วก็ชนิดที่สามที่เป็นของเสียนะครับไปที่คิวนะครับ โดยมีคนหนึ่งคนนะครับในการขนขนสินค้านะครับก็จะเอาคนมาวางหนึ่งคนนะครับ คนมาวางหนึ่งคนนะครับก็ทำการเชื่อม เชื่อมตัว Center Port นะครับกดตัว S ไปที่เครื่องจักรเครื่องที่หนึ่ง แล้วก็ตัว S ไปที่เครื่องจักรเครื่องที่สองนะครับ กดไปที่เครื่องจักรเครื่องที่หนึ่งกด Output แล้วก็ Use Transport นะครับเช่นเดียวกันกับเครื่องที่สองก็ Use Transport เช่นเดียวกัน นะครับ Use Transport เช่นเดียวกัน โอเคครับ ก็ถัดไปนะครับเราจะ เดี๋ยวลองรันดูก่อนนะครับว่าสินค้าจะออกไปที่ตัวชั้นวางสินค้าแล้วก็ของเสียจะมาที่คิวจริงหรือเปล่านะครับ ลองรันดู stop reset แล้วก็รันนะครับ โอเคคนก็ทำการขนสินค้าชนิดที่หนึ่งไปที่ชั้นวางนะครับ แล้วก็สินค้าชนิดที่สองก็ไปชั้นวางเหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่ามีการเก็บสินค้าที่ปนกันอยู่นะครับก็คือชนิดที่สองชนิดที่สามก็ เก็บอ่าเห็นไหมครับก็จะมีการขนส่งสินค้าไปรวมกันหมดเลยทั้งของเสียแล้วก็ทั้ง ทั้งของดีนะครับที่เป็นสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะครับสีแดงก็ไปรวมกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะตั้งค่าใหม่นะครับ กด stop reset นะครับ stop reset นะครับ ก็จะไปที่ตัว ตัวเครื่องจักรนะครับแล้วก็ไปที่ ตัว send แล้วก็ send to port แล้วก็ port by case นะครับ port by case ตัวนี้ผมจะมีสองเคสเนาะสอง port ก็ port ที่หนึ่งให้เป็นสินค้าชนิดที่หนึ่งแล้วก็ port ที่สองให้เป็นสินค้าชนิดที่สาม เพราะว่า port ที่สองเราลากมาที่ตัวคิวที่หนึ่งตัวนี้แล้วตัวคิวที่อยู่ข้างชั้นวางแล้วนะครับ แล้วก็เช่นกันกับเครื่องที่สองนะครับก็จะเป็น port by case นะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ ตัว drop down ลงมาแล้วกดเครื่องหมายบวกแล้วก็ port ที่ หนึ่งก็ให้เป็นสินค้าชนิดที่สองแล้วก็ port ที่สองให้เป็นสินค้าชนิดที่สามนะครับ port ที่สอง โอเคครับ แล้วก็ทีนี้เราจะตั้งค่าให้ตัว ตัวชั้นวางสินค้านะครับเก็บสินค้าแยกตาม สินค้านะครับเราจะคลิกไปที่ rack นะครับแล้วก็ คลิกตัว ตั้งค่า rack นะครับโดย เราจะคลิกไปที่ตัว slot assignment strategy นะครับ ก็คือให้เก็บสินค้าไปตามไปตาม matching label ซึ่ง matching label ตัวนี้นะครับ เราจะกำหนดโดยการตัวระบายสีให้ชั้นวางสินค้านะครับ ว่าชิ้นชั้นไหนสามารถวางชิ้นไหนได้ตอนนี้เราจะมาตั้งค่าตัวนี้ก่อนนะครับ ตั้งค่าที่ matching label ก่อนนะครับ slot type แล้วก็เท่ากับ item type นะครับ โอเคนะครับ matching label แล้วเสร็จแล้วเราจะมากำหนดนะครับ ชั้นวางสินค้าตัวนี้นะครับ ให้วางตามชนิดที่เราต้องการนะครับ เราจะไปที่ warehousing แล้วก็ paint slot label ตัวนี้นะครับ ตัวที่ สาม ของเมนู warehousing นะครับ ก็กดคลิกนะครับ แล้วก็ทำการทาสีนะครับเราจะเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ สมมติให้เป็นชนิดที่หนึ่งนะครับ ชนิดที่หนึ่งให้วางที่ช่องที่หนึ่งนะครับ ที่ bay ที่หนึ่งหนึ่งคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับต่อไปชนิดที่สองเราก็พิมพ์ชนิดที่สองนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวครับ ก็จะมาทาที่ตัว bay ที่สองนะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เราสามารถปรับแต่งแล้วก็สามารถปรับแต่งแล้วก็อยากเก็บสินค้าชนิดไหนไว้ตรง bay ไหนก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง run ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็กด stop reset แล้วก็ run นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ สินค้านะครับ ชนิดที่หนึ่งก็จะไปอยู่ที่ bay ที่หนึ่ง สินค้าชนิดที่สองก็จะเก็บไปที่ bay ที่สองนะครับก็จะเป็นการวางวางแยกชัดเจน แล้วก็สินค้าของเสียนะครับ ก็จะไปวางที่คิวที่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับใน part นี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการจำลองสถานการณ์ของโรงงานนะครับ ที่มีการผลิตสินค้าสองชนิดนะครับ โดยเครื่องเครื่องจักรเครื่องที่หนึ่งนะครับ ผลิตของดีได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผลิตของเสียออกมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เครื่องจักรเครื่องที่สองผลิตของดีอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลิตของเสียที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในการแบ่งแยกแล้วก็วางสินค้านะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปที่ประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ